ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ปารีณาทำงาน เนี่ยเป็นสสเนี่ยกินเงินเดือนภาษีเนี่ยทำงานบ้างไหม เห็นข่าวในแต่ละวันแจ้งความจับคนนั้นคนนี้ไปทั่ว มันใช่หน้าที่ของสสหรือเปล่าปารีณาฟังอยู่หรือเปล่าประชาชนก็ถามว่าคุณเป็นสสเนี่ย รับเงินเดือนเดือนละแสนกว่าเนี่ยวันๆเนี่ย คุณทำงานอะไรให้ประชาชนบ้างไหมคุณเป็นสสเนี่ย นอกจากวันๆเดินสายไป แจ้งความคนนั้นคนนี้แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยประชาชนก็ถามมา ผมไม่ได้ถามนะเพราะผมไม่อยากถามคุณหรอกผมรู้อยู่แล้วว่าวันๆคุณทำอะไร <laughs> นะครับ ทำงานบ้างนะปรินาประชาชนก็บอกมา แล้วก็เล่น Facebook ให้น้อยหน่อยเราเป็นสสนะเราไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนผมไม่ได้เป็นสื่อมวลชน นะครับ ไม่ใช่วันๆเอาแต่ โพสต์ Facebook แซะคนนั้นแซะคนนี้ไปทั่ว แซะคนดังๆไปทั่ว นะตอนนี้โดนก็ไปหลายดอกนะเดี๋ยววันนี้บ่ายๆหรือไงแล้วก็จะแถลงข่าวเนี่ยอนันตชัย นะ เลิกเล่น Facebook ได้แล้วนะปารีณาเอาเวลาเนี่ยไปละ ไปช่วยเหลือประชาชนอย่าลืมนะเราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยของทุกคนไม่ใช่วันๆนะ ประชาชนก็บอกเนี่ยดูข่าวเนี่ยมีแต่ไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ ใช่หรือไม่ นะก็ถามมา เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากรัฐบาลเพราะรัฐบาล เผด็จการนี่ประชาชนเขาว่างั้นนะจริงเท็จหรือเปล่า ลุงตู่เผด็จการแล้วไหม ลุงตู่จะไปอยู่ดูไบไหมเฮ้ยไปอยู่ไม่ได้เดี๋ยวไปทะเลาะกับทักษิณ นะ ลุงตู่พูดภาษาอังกฤษได้เปล่าไม่รู้ได้ไหม yes no okay cigarette พอใครก็ถาม yes ถามอีกทีก็ yes นะครับเราก็ไม่รู้ว่าแก พูดได้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะ เดี๋ยวบอกว่าแกพูดไม่ได้เดี๋ยวแกก็ให้ลูกน้องไปแจ้งดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย นะครับเดี๋ยวนี้ใคร ไปแซวลุงตู่นะถ้าแซวไม่เป็นนะโดนแจ้งความดูหมิ่นนะ เพราะฉะนั้นใครจะแซวลุงตู่เนี่ยต้องมีศิลปะ ถ้าแซวแล้วถ้าลุงตู่แกโกรธแล้วแกแจ้งความดูหมิ่นเจ้าพนักงานหาว่ากูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ รู้ได้ไงว่ากูพูดไม่ได้นะเวลากูไปต่างประเทศเนี่ย นะลุงตู่ถ้าเห็นคนก็แซวกันนะลุงตู่ทำอยู่สองอย่างหนึ่งพยักหน้า แล้วก็สองอะไร yes yes แต่ผมเชื่อว่าลุงตู่แกพูดได้นะแต่แกอาจจะพูดไม่เก่ง พูดไม่เก่งเท่าทักษิณทักษิณนี่ก็จบด็อกเตอร์จากอเมริกา นะครับคงพูดเก่งนะครับนะ แล้วลุงตู่เก่งเรื่องอะไรครับมีคนถามอยากรู้ลุงตู่เก่งเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันเก่งเรื่องอะไรครับ อ๋อเก่งเรื่องกู้เงินเพราะว่าเครดิตดีแกกู้ได้เยอะ ต้องพูดแบบนี้แล้วลุงตู่แกจะไม่ให้ลูกน้องมาแจ้งจับ แต่ถ้าพูดอย่างอื่นเนี่ยอาจจะโดนแจ้งจับได้ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ลุงตู่เก่งด้านกู้เงินเพราะลุงตู่เครดิตดี นะครับยังไงก็ฝากลุงตู่อย่าเอาสนามหลวงไปเป็นหลักประกันนะ สนามหลวงวัดพระแก้วไม่ได้นะเนี่ยมันไม่ได้นะไม่ใช่ว่าไปกู้ไปแล้ว ปรากฏว่าที่ดินไม่มีเอาสนามหลวงไปค้ำประกันไม่ได้นะ แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับอย่าโกรธนะครับลุงตู่ครับผมนี่เชียร์ลุงตลอดเลย นะครับสปอนเซอร์ก็ไม่ได้นะครับลุงฮะ นะครับผมนี่เชียร์ลุงตลอด นะเชียร์ตลอดนะลุงทำอะไรผมเชียร์ สุเทพแชร์ไป10กลุ่มแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับแชร์ไปไหนแต่ไหนกันบ้าง10กลุ่มเนี่ย แชร์ไปกลุ่มพวก เชียร์ลุงตู่ด้วยหรือเปล่า นะ นะครับก็สบายๆนะครับ กระบินหนาวมากเลยนะก็ห่มผ้าสิ มาตรา39จะได้ไหม นะครับใครช่วย อะไรที่เขาถามอะไรมาใครตอบได้ก็ตอบแทนผมไปด้วยนะ พวกเรา ต้องรวมกันใช้หนี้ นะลูกหลานก็ต้องใช้หนี้กันไปอีก7 ชั่วโคตรหรือเปล่าครับนะครับ พัฒอะไรนะพัฒนาคมแชร์ให้หมู่บ้านผมดูแล้วอ๋อนะครับ แชร์แล้วนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับผมพยายามจะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะไม่พูดจาแบบพวกจบปริญญาเอกไทยคำฝรั่งคำ นะ ใครก็จะไปฟังมึงรู้เรื่องวะ นะไอ้พวกด็อกเตอร์เนี่ยมันโอ้โหมันพูดอะไรนะอะไรตาอะไรรู้มากนะไทยคำฝรั่งคำมึงก็พูดภาษาอังกฤษทั้งหมดทุกคำไปเลยก็หมดหอกหักด้วย นะ พูดถึงเรื่องศรีสุวรรณหน่อย มีเรื่องฟ้องที่ไหนบ้างแกก็เดินสายไปทั่ว นะมันก็เป็น วิถีชีวิตเขาอะวันๆตื่นขึ้นมาก็นะ ไปร้องที่นั่นที่นี่มันก็เรื่องของเขาใครชอบก็ชอบไปใคร ไม่ชอบก็วิพากษ์วิจารณ์ไปผมก็รู้จักเขาดีนะ เขาก็ชอบเดินสายยื่นที่นั่นร้องที่นี่อะไรก็ว่าไป นะครับ อะไรวะเนี่ย โพศรีสวัสดิ์บ้านเฮาแชร์ให้ดูแล้วครับอ๋อขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แชร์กันไปนะแชร์เยอะๆเพราะว่าไอ้ Facebook เนี่ยมันปิดกั้นการมองเห็น นะคนติดตามเราเกือบ800,000เนี่ยบางทีเวลานั้นมันเหมือนไม่มีใครมองเห็นเลยมันกั้นหมด ไม่เหมือน YouTube นี่เยอะใน YouTube นี่ 4,000 กว่าแล้ว 4,200 Facebook เหลือ 2,400 นะครับเพราะนั้นเราก็ช่วยกันแชร์ไป คดีเหมืองอัคราไปถึงไหนแล้วเขากำลังเจรจากันนะถ้าตกลงได้ถอนฟ้องลุงตู่ก็รอด เพียงแต่ว่าต้องให้เขาต่ออายุ ในการทำเหมืองต่อไปพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะ ไม่ต้องไปพูดภาษากฎหมายก็คือว่าเขากำลังเจรจา นะไอ้เหมืองอัคราเนี่ยเขากำลังเจรจาอยู่ถ้าตกลงกันได้ก็ถอนฟ้องไปลุงตู่ก็มีหน้าที่ ไปต่อใบอนุญาตแล้วก็ทำต่อส่วนชาวบ้านก็ นะอาจจะต้องแดกสารตะกั่วกันต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อวานนี้ก็เห็นมีชาวบ้านไปประท้วง พอรู้ว่าเหมืองอัคราจะกลับมาใหม่เนี่ย ก็ มีใครก็ไม่รู้ไปยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ชาวบ้านขู่นักศึกษาอะไรเนี่ยเห็นตำรวจจับไปแล้ว คนพวกนี้ทำไมมันกลางเหลือเกินมันเป็นใครวะ มึงใหญ่มาจากไหนว่ายิงปืนขึ้นฟ้าต่อหน้าคนเยอะๆต่อหน้านักศึกษาชาวบ้าน ที่เขาไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องเหมือง นะมึงก็ไปยิงขึ้นฟ้ามึงใหญ่มาจากไหน นะสามกำโหหรือเปล่า นะครับคนดูของเราก็ยังไปกันเรื่อยๆนะครับ นะครับดูไป อะไรกันเนี่ย ประเทศไทยทำไมมีส่วยเยอะส่วยการพนันส่วยแรงงานต่างด้าว ซ่องโสเภณีค้ามนุษย์โกงกินทำไมประเทศไทยเยอะ นะอาคมก็ถามมาก็ลุงตู่ตอบด้วย ทำไมมีส่วยเยอะ นะเพราะข้าราชการเงินเดือนน้อยใช่ไหม <coughs> เลยต้องรับส่วยทุกเดือน นะครับเงินเดือนน้อยแต่ได้รับส่วยอันนี้ไปขึ้นเงินเดือน ส่วยจะลดลงไหมอย่างเช่นตำรวจเนี่ยเขาบอกขึ้นเงินเดือนให้ตำรวจจะได้ไม่ต้องโกงไม่ต้องรับส่วยจริงไหม มันจริงหรือเปล่า ทนายที่มีลูกเป็นออทิสติกเดือดร้อนแทนก้อยดาราออทิสติก อ๋อในคนแชร์นะ ยุคทักษิณตำรวจปรับ เงินเบี้ยเลี้ยง 3,000 บาท อ๋อ กรุงเทพหนาวไหมครับ บ้านผมนะครับอยู่รัชดาภิเษก17 องศา หนาวครับ ทำไมรถต่อประกันให้เราโดยไม่แจ้งครับเอ้าเฮ้ยมันจะมาต่อประกันให้เราโดยไม่แจ้งได้ไงอ่ะ นะมันเป็นนิติกรรมสัญญามันต้องมีคำเสนอคำสนอง บริษัทประกันไหนว่าต่อให้โดยที่ ไม่เคยแจ้งลูกค้าไอ้แบบนี้เขาเรียกว่ามัดมือชกไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับ คุณ10 ล้อซิ่งเมืองอุดร ประกันยี่ห้อไหน อยู่ดีๆก็ไปต่อด้วยอัตโนมัติได้ไงล่ะใครสั่งให้มึงอ่ะ มาต่อประกันไม่ได้ นะ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาต่อประกันให้ ไม่ได้นะครับ นิติกรรมสัญญามันต้องมีคนเสนอกับคนสนองตรงกันมีคนเสนอมาเฮ้ยมึงจะทำประกันไหมเอาโอเคโอเคมันต้องเป็นแบบนั้นก่อนไม่ใช่อยู่ดีมาต่อประกันรถให้กู ไม่ได้นะครับ ทำไมประเทศเราบังคับใช้กฎหมายไม่เท่าเทียมกันก็คนเราไม่เท่าเทียมกันคนมีเส้น คดีก็ช้าอย่างสสผู้หญิงคนถูกดำเนินคดีบุกรุกป่านะ กว่าจะแจ้งความเนี่ยนะยังมีขั้นตอนนะต้องไปส่งไปกฤษฎีกาก่อน นะจะเอาตัวไปส่งอัยการก็มีเอกสิทธิ์สสคุ้มครองเห็นกันอยู่อะสสผู้หญิงคนหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ ขี้เกียจไปเอ่ยชื่อมัน เอ่ยชื่อแล้วไม่เป็นสิริมงคลกับตัวเรา ประเทศเรามันมีเส้น ใครๆก็รู้ถ้าคุณมีเส้นมันก็เป็นไงคดีคุณก็เป็นไงไม่ต้องรับผิด บอสกระทิงแดงเป็นไง ขับรถชนตำรวจตายถ้าเป็นคนอื่นป่านนี้ติดคุกออกมาแล้วแต่คนนี้เป็นไง7 ปี 8 ปีปล่อยจนขาดอายุความป่านนี้ยังจับตัวไม่ได้แล้วก็ดูแนวโน้มคือไม่มีปัญญาขนาดนายกเข้าไปดูแลนะตั้งอาจารย์วิชาเข้ามาควบคุมคดีบอสสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ รองอัยการสูงสุดคนที่สั่งไม่ฟ้องก็ไม่ได้มีความผิดอะไรอาจารย์วิชาก็เสียเวลาไปนั่ง สอบสวน อาจารย์วิชาเนี่ยเป็นคนเก่งนะเป็นอาจารย์เนติบัณฑิตแกเป็นคนดีคนเก่ง เนี่ยนายกก็ตั้งแกไปสอบสวนสุดท้ายผลออกมาก็ทำอะไรไม่ได้ นะทำอะไรใครไม่ได้ไม่เห็นมีตำรวจไม่มีอัยการคนไหนติดคุกติดตารางอะไรเลย นะครับ อาจารย์ครับผมเป็นหนี้สัญญากู้ 400,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 ผมจะขอลดเหลือเดือนละ 2,000 ได้ไหม นะก็ต้องไปถามเจ้าหนี้เขาดู นะ ถ้าเจ้าหนี้เขายอมมันก็จบ นะเพราะตามกฎหมายเนี่ย นะตามกฎหมายตามสัญญาบอกต้องผ่อนเดือนละ 4,000 จะไปเหลือ 2,000 ไม่ได้จะไปบังคับให้เขารับอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเจรจาเขาดู วิธีการเจรจาก็ต้องพูดให้เขาเห็นใจว่าตอนนี้เราไม่มีรายได้ถ้าเก็บ 4,000 เราก็ไม่มีจ่ายคุณก็ต้องฟ้องไปยึดเราก็ไม่มีทรัพย์สินคุณก็เสียหายเราก็เสียหาย เพราะฉะนั้น ก็ให้ทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็หันหน้ามาคุยกัน ก็ถ้าเดือนละ 2,000 เรายังพอไปไหวก็เจรจา นะครับก็เจรจากัน นะครับมันก็เป็นทางออกก็ทำได้ครับ
ข่าวสั้นทันโลก